สวัสดีครับสมาชิกชาว พี ซี พี ทุกท่านนะครับผม หลังจากที่เมื่อวานนะครับได้ทำคลิปเกี่ยวกับ เปิดแอป Disney Plus ยังไงนะครับผมให้สามารถดูแนวนอนได้นะครับผม วันนี้นะครับผม ก็เจอปัญหาอีกแล้วนะครับ เมื่อเราทำการต่อคีย์บอร์ดเมาส์นะครับ มันก็สามารถใช้ได้นะครับผมก็เหมือนคอมพิวเตอร์ทั่วไปนะครับ เพียงแต่ว่าจะเป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับผม เอาละครับ วันนี้มีปัญหาในเรื่องของการต่อคีย์บอร์ดนะครับ ทำยังไงนะครับผมให้สลับภาษาได้นะครับผม ตัวนี้ถ้ามาดั้งเดิมนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ตัวคีย์บอร์ดจะเป็น usb คีย์บอร์ดทั่วไปนะครับผม ที่ต่อกับคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปนะครับผมตัวนี้ เมาส์ก็จะเป็นเมาส์ไร้สายทั่วไปนะครับ ผมจะทดสอบพิมพ์ให้ดูนะครับผมนะครับพิมพ์ไปแล้วนะครับ เวลาเราจะเปลี่ยนภาษาใช่ไหมครับ ถ้าเป็นในมือถือ Android นะครับ เราก็จะมาคลิกตรงปุ่มนี้นะครับ รูปโลกนะครับ หรือว่า Samsung ก็จะเลื่อน Space Bar ตรงนี้นะครับ ไปซ้ายไปขวานะครับ ถ้าเป็น Android เพียวๆก็จะรูปโลกตรงนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนภาษาแล้วก็ให้เราสามารถ พิมพ์ตามที่เราเลือกได้นะครับ แต่ทีนี้ ตัวนี้จะไม่เป็นคีย์บอร์ดแบบ built-in นะครับ จะเป็นคีย์บอร์ดแบบ external นะครับ ก็คือต่อแบบภายนอกเข้าไปนะครับผม ก็ไม่สามารถที่จะสลับภาษา โดยการกดปุ่ม Control กับ Space Bar นะครับผม เป็นตัวมาตรฐานของ Android นะครับผมสำหรับการต่อคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็กด Alternate Shift เหมือนกับ Windows ทั่วไปนะครับ ที่เราเรายังไม่ได้ตั้งปุ่มตัวหนอนนะครับ ก็ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ วันนี้นะครับผมมีคำตอบแล้วนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ให้เราไปโหลดแอปตัวนี้นะครับจาก Play Store นะครับผม เข้าไป Play Store ก่อนเลยนะครับ ให้พิมพ์คำว่า external นะครับผม External นะครับ มันขึ้นมาแล้วครับผม external keyboard helper demo นะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชันทดลองใช้นะครับผม ตัวนี้จะให้เรากำหนดค่าต่างๆให้กับตัวคีย์บอร์ดที่เราเชื่อมต่อเข้ามายัง Android ตัวนี้นะครับว่าให้สามารถใช้ปุ่มไหนนะครับในการเปลี่ยนภาษานะครับผม แล้วก็ยังเลือกภาษาได้นะครับผม รอติดตั้งสักครู่นะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จให้เราเปิดขึ้นมานะครับผม มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม ไม่สามารถใช้งานได้ เนื่องจากว่าแป้นพิมพ์นะครับผม มันยังคงเป็นแป้นพิมพ์ที่เป็น standard มากับเครื่องนะครับผม ฉะนั้นนะครับผม เราก็ไปที่จัดการแป้นพิมพ์นะครับนะให้เรามาเปิดแป้นพิมพ์ตัวที่เราลงใหม่นะครับ เป็นแอปตั้งค่าแป้นพิมพ์นะครับ external keyboard helper demo นะครับผม ก็เปิดไปนะครับผม มันก็จะถามว่า วิธีการป้อนข้อมูลนี้เก็บข้อมูลเกี่ยวกับคุณพิมพ์นะครับแล้วแล้วบลาบลานะครับผม แล้วก็ตกลงไปนะครับ มันก็จะเปิดขึ้นมานะครับ ทีนี้ ก็ให้เราเปิดแอปอีกทีนะครับผมนั่นมันจะขึ้นมานะครับ เมนู Auto Detect แล้วก็คือให้ระบบตรวจสอบนะครับ ภาษาหลักนะครับที่คุณตั้งไว้นะครับผม ในที่นี้ผมตั้งภาษาไทยนะครับ ถ้าใครตั้งเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม มันก็จะเป็นอังกฤษขึ้นมานะครับ ตรงนี้ เมนูส่วนอื่นนะครับผม ก็ไม่ต้องไปยุ่งนะครับผม มันก็ให้เรามาที่ Advanced Setting นะครับผม คือการตั้งค่าแบบเชี่ยวชาญนะครับ หรือว่า มาที่แท็บ Language Switching นะครับผม ก็คือการเปลี่ยนภาษานะครับ ให้เรามาที่ Language Switch Key นะครับผม ให้ติ๊กนะครับผม ทีนี้นะครับ ถ้าเรายังไม่เคยตั้งค่าปุ่มนะครับผมกับคีย์บอร์ดนะครับผม มันก็จะเป็น disable นะครับ ก็คือปิดการใช้งานนะ ให้เราเอาเครื่องหมายติ๊กออกนะครับ อ่า เราก็จะสามารถเปลี่ยนแล้วนะครับผม ก็คือถ้าใครอยากใช้ปุ่มอะไรก็ให้กดนะครับผม คือให้เรากด change ก่อนนะครับ สมมุตินะครับผม ผมจะให้เปลี่ยนภาษาเป็น Cap Lock นะครับผม อ่า พอผมกด Cap Lock ที่คีย์บอร์ดนะครับผม มันก็จะเป็นเลข scan code ห้าสิบแปด นะครับ ทีนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นปุ่ม Grab หรือว่าปุ่มตัวหนอนนะครับ มันก็จะเป็น สี่สิบเอ็ด นะครับ หมายเลขโค้ดของเขานะครับ สามารถตั้งได้ทุกปุ่มนะครับ ไม่ว่าจะ Space Bar หรือว่าปุ่มต่างๆนะครับ ทีนี้ผมก็ถนัดใช้งานกับตัว Windows นะครับ คือก็คือจะใช้ปุ่มตัวหนอนนะครับ ก็คือ Grab นะครับผม ก็กดนะครับ กดปุ่มแกร็บนะครับผม กดแล้วนะครับ มันจะเป็นเลข สี่สิบเอ็ด นะครับผม ให้ทำการเซฟเลยนะครับ แล้วก็หัวข้อที่สองนะครับผม มาเลือกภาษาเป็นภาษา รองนะครับ ก็คือมันจะมีภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะครับ ที่เราใช้หรือใครจะใช้ภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นก็ติ๊กเลือกเอานะครับ ก็คือตัวที่สองให้ผมเลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ผมก็เลือกอังกฤษนะครับผม เลื่อนหาดูนะครับ มีภาษาให้เลือกมากมายนะครับผม อังกฤษนะครับ อังกฤษ ยู เอส นะครับผม เดี๋ยวหาก่อนนะครับผม อ่า นี่นะครับ English ยู เอส นะครับผม อ่า ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม สำหรับการกดกลับนะครับ ใครจะโหลดปุ่มนำทางหรือว่า Navigator นะครับ มาไว้นะครับ ผมก็ไปโหลดเอาใน Play Store นะครับผม ผมจะใช้ปุ่มเมาส์ขวานะครับผม ถ้าเป็น Windows ก็จะเป็น Option หรือว่าตัวเลือกนะครับ แต่ใช้กับ Android ก็คือปุ่มกดกลับดีๆนี่เองนี่นะครับผม ทีนี้นะครับผม มันก็ยังใช้ไม่ได้นะครับผม ให้เราไปที่ตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับผม ค่ากำหนดนะครับ ไปที่แป้นพิมพ์นะครับผม นี่นะครับผม เอาใหม่นะครับ แป้นพิมพ์และการป้อนข้อความนะครับผม ตัวนี้ Standard นะครับ ก็จะเป็นคีย์บอร์ด Android ที่มากับแป้นพิมพ์ปัจจุบันนะครับผม ก็ให้เราเลือก external keyboard helper demo นะครับผม ตัวที่เราได้เซตค่าไว้นะครับ ทีนี้เราจะมาลองพิมพ์กันดูนะครับ ว่ามันใช้งานได้ไหมอ่า แล้วผมจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับผม ผมใช้แคปล็อกอยู่นะครับ เดี๋ยวต้องขออภัยนะครับผม อ่า โอเคนะครับผม ก็เป็นนั้นว่าใช้คีย์บอร์ดเปลี่ยนภาษาไทยได้แล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมีแนวทางทำคลิปอีกนะครับผม ช่วงนี้ก็ลมมันแรงนะครับผมก็ต้องหาคลิปทำก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ